KIMONO Brand วันนี้ขอนำเสนอเมนู บัวลอยไข่มุก วัตถุดิบมีดังนี้ หนึ่ง น้ำกะทิอบควันเทียน สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สอง น้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สาม น้ำเชื่อม แปดสิบมิลลิลิตร สี่ เกลือใส่ได้ตามที่ต้องการ ห้า ข้าวโพด หก เผือก เจ็ด มะม่วงสุก แปด มะพร้าว เรามาเริ่มวิธีทำกันเลย หนึ่ง ใส่กะทิและน้ำลงในหม้อ สอง เปิดไฟปานกลาง สาม คนให้น้ำและกะทิเข้ากันจนกะทิแตกมัน สี่ ใส่น้ำเชื่อม ห้า คนจนกว่าน้ำเชื่อมจะละลาย หก หลังจากนี้ใส่เกลือตามที่ต้องการ เจ็ด เคี่ยวสักพักแล้วปิดไฟ เสร็จแล้วจ้า